สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็อยู่ที่หน้าห้องนอนแม่เองนะคะ ก็คือว่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงห้องนอน master bedroom หรือห้องนอนป๊าแม่นั่นเอง ตอนนี้อยู่ทางเข้าห้องเห็นไหมอันนี้เป็นทางเดินเข้าห้องนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง 10 สิ่งของห้องเราที่ทำออกมาแล้วมันดีเกินคาดแบบว่าหุยดีอะมีอันเนี้ยชอบมากเลย บางทีตอนแรกอาจจะไม่แบบเฉยๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะมาบอกหุยไอ้แบบเนี้ยดี work อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ เข้ามาในห้องปุ๊บเจอห้องน้ำก่อนอย่างเคยพูดไปตั้งหลายคลิปแล้ว แล้วก็คนที่มาเยี่ยมชมห้องก็จะบ่นว่าเฮ้ยอู่เป็นอะไรมากอู่คือป๊าป๊าเนี่ยห้องนอนที่บ้านเก่าเนี่ยเข้ามาแล้วมันจะต้องมีห้องน้ำก่อนนะ
เพราะเราต้องชำระล้างบาปก่อน
เพราะว่าป๊า เหลือล้างแบบไม่ก็คือแบบป๊าก็จะคิดว่าเข้ามาล้างมือล้างเท้าก่อน ไม่ใช่แบบเดินผ่านเตียงก่อนอะไรเงี้ยไม่เอา
คือห้องเวลาเราเข้ามาในห้องปุ๊บเราจะมาใช้ชีวิตตรงโซนนี้ก่อน
ใช่เราก็มาแม่ก็มาวางกระเป๋าอะไรตรงนี้ใช่แล้วก็ไปล้างไม้ล้างมือเข้าห้องแบบล้างเท้าหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมที่แบบว่าดีเกินคาดก็คือนี่ค่ะทะเลสวนระเบียงสวนตรงห้องน้ำเรานั่นเองนะคะพอเข้ามาปุ๊บอ่ะเราจะเห็นตรงนี้ปุ๊บก่อนเลย
เรียกว่าเป็นโซน welcome เลยนะ
มันก็สบายตาไงเราก็เปิดออกมา แล้วตรงเนี้ยป๊าเขาทำเป็นแบบว่ามีมุ้งลวดนะมีมุ้งลวดตรงนี้ใช่ไหมมีมุ้ง
ไม่มียุง
ไม่มียุง
กลางวันเราจะเปิดประตูนี้ทิ้งไว้ไม่มียุงได้
ใช่ไม่มียุง
แล้วก็อากาศก็จะปลอดโปร่งเย็นๆเข้าไปแล้วมันก็จะได้เสพต้นไม้ไงมันก็รู้สึกสดชื่น
ใช่ ใช่ แล้วจริงๆต้นไม้อะมันก็มีต้นไม้ปลอมข้างในบ้านหลายจุดนะซึ่งใครๆก็ชมว่าต้นไม้ปลอมเราเหมือนจริงมากแต่ต้นไม้จริงเนี่ยมันก็จะจริงไง
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการตายได้ใช่ไหม
ใบมันร่วงจริงๆมันตายจริงร่วงจริงเนี่ยคือตอนแรกไฟใบสักต้นเนี้ยนะเป็นใบช่อๆแบบเนี้ย แน่นลงมาถึงตรงนี้เลยนะคะแล้วมันก็ร่วงวันละใบ อีกวันร่วง2ใบ4ใบวันละ10ใบก็มี อย่างที่สองนะคะก็คือ กระเบื้องกำแพงอันนี้นั่นเองโอ้โหเป็นอะไรที่แม่ชอบมากป๊าถามว่าชอบอะไรในห้องนี้นะตอนที่เราจะทำคลิปนี้แม่ตอบก่อนเลยว่าชอบกระเบื้องอันเนี้ยคือกระเบื้องบ้านเนี้ยนะเป็นกระเบื้องที่ต้องผ่านการคัดเลือกประกวดเข้ารอบนะไม่ได้เลือกอะไรส่งๆแบบว่าคือไม่ได้ไปดูครั้งเดียวด้วยอันนี้ไปเห็นที่ WDC เขาปูโชว์เป็นกำแพงแล้วบอกโหเนี้ยแบบสวยชอบลายนี้เอาลายนี้เลยนะป๊า ป๊าบอกอย่าเพิ่งตัดสินใจจดไว้ใน list ก่อนเวลาเราจะเอาเนี่ยเราจะต้องดูแล้วดูอีกสมมติว่า หลายวันผ่านไปอาทิตย์หน้าแม่กลับมาแม่ดูอาจจะไม่ชอบมันแล้วก็ได้ถ้าอย่างนั้นแปลว่าไม่ได้ชอบจริง มีอย่างนี้ด้วยนะ เราก็เลยต้องกลับไปใหม่แล้วก็ยังคงชอบอยู่ก็เลยเอาตัวนี้แบบดูกี่ครั้งก็ชอบเราไป WDC เนี่ยไปร้านเนี้ยไม่ต่ำกว่า10 ครั้งเนาะแล้วพอปลูกจริงๆก็ชอบมากชอบแบบว่าคือแบบมันสีมันไม่ดำเกินไม่ขาวเกินอ่ะสีกลางๆแล้วมันดูแบบสบายตาแล้วมันเป็นลายหินธรรมชาติมันดูเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยชอบมากผิวสัมผัสก็แบบไม่ได้ฝึกเขาเรียกอะไรไม่สากเกินนี่คือปูทั้งห้องเลยนะก็คือปูเข้ามาในห้องน้ำคืออันนี้เรียกว่าโซนห้องน้ำละกันไอโซนที่มีอ่างอาบน้ำกับสวนเรียกว่าเป็นโซน
Welcome
welcome <laughs> เอาอ่างมา welcome แขกใช่ไหมให้แขกนั่งในอ่างคือเข้ามาอันนี้เป็นห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำก็จะเป็นกระเบื้องตัวนี้หมดเลย
อืม
แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องชักโครกค่ะก็จะเป็นกระเบื้องตัวนี้หมดเลยเหมือนกันกระเบื้องตัวนี้ชื่อว่า Inner Peak เป็นของ WDC นะคะก็คือชอบที่สุดในบ้านแล้วมั้งมีกระเบื้องตัวอื่นที่ชอบมากกว่านี้ไหม
ถ้า ปลาชอบนี้ที่สุดละ
เนาะชอบอันนี้ที่สุดเลย
ใช่
เป็นลายที่ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยไหนๆอยู่ห้องน้ำอย่างที่3นะคะก็คือถ้าได้เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนใครทำห้องน้ำเปียกคะป๊านี่หินค่ะแม่บังหรือเปล่าเหยียบไปก็ได้หินค่ะนี่อันนี้นะคะไม่ใช่หินจริงหน้าตาเหมือนไหมป๊าว่าเหมือนไหม
เหมือนนะ
มันเบานะเนี่ยดูดิยกได้ไม่หนักเบาเห็นไหมยกไปยกมาได้เราไปเห็นที่งานบ้านและสวนแฟร์ล่าสุดแล้วเราก็ซื้อเลยใช่ป่ะป๊าบอกว่านี่เลยค่ะอันที่ป๊าแบบใฝ่หาเฝ้ารอเหมือนกับว่าที่คิดไว้ว่าอยากได้แบบเนี้ยผิวมันเป็นขรุขระขรุขระแบบนี้นะแต่ไม่ได้ว่าทิ่มก้นอะไรมากอันเนี้ยนะไม่ได้เอามาประดับแต่ไว้นั่งนี่ไว้นั่งอย่างนี้เวลาอาบน้ำใช่ป่ะสมมติว่าเรา จะขัดเท้าก็ขัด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 อะไรอย่างงี้ไงนั่งได้หรืออาบน้ำก็นั่งอาบบางทีอะเราไปบางโรงแรมอะเขาจะทำที่นั่งอาบน้ำมาเป็นเหมือนอย่างเงี้ยก็คือเป็นเหมือนเป็นปูนแล้วก็เป็นกระเบื้องก่อขึ้นมาป้าบอกว่ามันเหมือนบางทีแบบมันน้ำขังๆดูเลอะๆ <laughs> ไม่อยากนั่งมันดูเหมือนสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเนี้ยมันคือมันเป็นทรงอย่างนี้ใช่ป่ะมันก็จะไม่มีน้ำขังหรืออะไรอ่ะคือล้างปุ๊บน้ำก็ลงหมดทุกด้านอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเลยป้าเลยบอกชอบมากทีแรกแม่ก็บอก มันจะดีหรอเพราะว่ามันเป็นหินเนี่ยมันจะนั่งสบายไหมคือจริงๆมันไม่ต้องนั่งสบายเพราะเราไม่ได้นั่งนานเราจะนั่งแค่อาบน้ำสระผมแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นก็เลยแบบชอบมากใช่ไหมเดินมาจากห้องน้ำนะคะก็จะมาโซนนี้เรียกว่าโซนห้องแต่งตัวแล้วกันจะเจอสิ่งที่ชอบมากเป็นอันดับต่อไปคือแบบว่าชอบแบบชอบแล้วก็มามองมองมองชอบจังเลยก็คือหินค่ะหินเนี่ยตรงนี้ก็จะที่เห็นชัดๆก็คือเป็นพื้นก่อนนะพื้นหินอันเนี้ยเป็นหินอ่อนชื่อว่าเพชรเกรนะคะชอบมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ top เคาน์เตอร์ไอโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้ก็เป็นหินชื่อว่าพาริซันโดเป็นหินอ่อนนี่สองข้างจะเหมือนกันช่วยแทนมาอันนี้เป็นพาริซันโดแต่อันนี้เสียดายเพราะอะไรว่ารู้สึกว่าอ่างมันมาบังหิน ก็คือหินอ่อนเนี่ยเราซื้อมาจากร้านชาดารักนะคะ เราก็ไปดูที่ชาดารัก แล้วชาดารักก็จะมีหินมากมายให้เลือก ชอบป๊าก็แบบเหมือนสไตล์ป๊าป๊าจะเลือกที่พอใจนึกออกปะไม่ใช่ว่าเอามาแล้วก็แบบไม่ได้ค่ะ ขอดูหลายๆแผ่นขอดูอันนั้นเป็นไงเขาก็จะหยิบมาให้ดู
คือเราต้องดูทุกแผ่นของร้านเขา
ใช่เขาก็คีบ
ไม่นั้นมันคาใจ
มันหนักนะสแลบนึงอ่ะเขาต้องมีที่คีบเป็นรถเครนอย่างเงี้ยคีบขึ้นมาให้ดูอ่ะคุณอูเอาอย่างอันนี้เอาโอ้อันนี้เอาอะไรอย่างเงี้ย
ที่สำคัญคือปาไม่สามารถซื้อร้านอื่นได้เพราะอะไรรู้ไหม
จองนาน
จอนนานมาก
คือเราเคยไปซื้ออยู่ร้านหนึ่งแล้วเราก็เลือกกันใหญ่เลย ปรากฏว่าเขาบอกว่าอีก2 วันต้องส่ง <laughs> ไม่ได้บ้านพี่ยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ได้ถ้าเลือกแล้ว2 วันต้องส่งเลย เราก็เลยไม่เอาแล้วมาที่ชาดารักบอกเจ้าของคนตายบอกว่า
2 ปี
ฝากได้ฝากไปเก็บของ เกรงใจมากมันจะเป็นแวบๆเห็นปะเห็นในกล้องปะ
เห็นบ้าง
ก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหม มันจะแวบๆนะโอเคก็คือแล้วคืนนี้ก็คือชอบมากตอนแรกเราก็ลังเลว่าแบบเอ๊ะใช้หินอ่อนอ่ะบางคนบอกว่ามันดูแลยากอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะโอ้แล้วก็แบบชอบมากเพราะว่ามันสวยสมใจมาก
คือมันไม่ใช่สวยมันคือสัมผัสยังไงมันเป็นหิน
สัมผัสใช่ไม่รู้
มันเป็นหินมันก็มีความเย็นมีความลื่นมีความ
คือเวลาเดินนะมันไม่เหมือนกับเบื้องนะมันไม่เหมือนแล้วแบบวันก่อนเพื่อนๆพิมพ์มาในห้องนี้แล้วก็บอกนอนกลิ้งที่พื้นกันใหญ่เลยบอกว่าเอ้ยชอบพื้นมากเลยป้ากวางเลยใช่ป่ะชอบพื้นชอบหินอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแบบว่ามันจะเย็นลื่นเนียนหรอเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม อืม
มันดีอ่ะมันดีเนี่ยแล้วมันก็เข้ากับไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ชอบมากเลยนะคะ
แต่นี่เราไม่ขัดเงานะใช่ไหม นี่เป็น
อ๋อมันจะมีขัดหลายอย่างขัดเงาขัดฮอนขัดด้านขัดอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นขัดฮอนใช่ไหม
ต่อไปคือไอ้เก้าอี้ตัวนี้แม่ชอบมากทีแรกป๊าบอกว่าเอาเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งอ่ะแม่ก็แบบว่าเลือกแล้วเลือกอีกแบบกลมแบบโน้นแบบนี้ก็ไม่ถูกใจจนกระทั่งไปเจอเนี่ยของยี่ห้อซีเซียใช่ป่ะที่งานบ้านและสวนเหมือนกันแล้วก็บอกเฮ้ยอันนี้น่าจะเหมาะแต่ตอนแรกก็ลังเลว่าจะดีหรือเปล่ามันดูอ้วนๆเตี้ยๆแต่ปรากฏว่ามันนั่งสบายมากรู้ป่ะแบบเนี่ยมันพิงอย่างเงี้ยสบายบางทีก็เอาขาเอาแข้งขึ้นมาบางทีมานั่งแต่งตัวเสร็จก็นั่งแช่นั่งไหลดูโทรศัพท์ไถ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 นั่งสบายมากเลยนั่งได้นานๆอะไรเงี้ยก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งคือที่ชอบมากเพราะทีแรกก็ลังเลว่าจะเอาใหม่เพราะว่ามันราคาสูงใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่า
แพงมากตัวเนี้ยแพงมาก
คุ้ม แพงมากแต่ว่าดีมากชอบมากแล้วแบบดูมันเข้ากับห้องอ่ะดูไหมเข้าแล้วมันแบบขนาดมันพอดีกับไอ้โต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอขาสอดไปมันก็แบบไม่ติดห้องนี้ก็ไม่มีอะไรที่ดีเกินคาดนะ ก็ดีตามที่คิดอ่ะก็ดีดีตามที่คิด ก็ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะวนเดินออกไปนะคะ ยังวนเวียนอยู่ในห้องน้ำนะคะ สิ่งที่ชอบที่ปาอันนี้เป็นแบบอันที่ปา request ขอบอกว่าชอบอะไรเงี้ยปาบอกชอบมากก็คือสุขภัณฑ์ชิ้นแรกนะคะ สุขภัณฑ์ที่ปาบอกว่าหูยเนี่ยแม่ไอ้ก๊อกเนี่ยมันดีมากเลยก๊อกน้ำอันนี้ชอบมากบ้านเราเนี่ยมันจะมีห้องน้ำเยอะไงมีหลายส่วนหลายส่วนหลายชั้นนะคะ เราก็มีสุขภัณฑ์เยอะเราไปเลือกซื้อก๊อกน้ำกันจนมึนอ่ะส่วนห้องนอนเราเราก็เลือกแบบเหมือนเราก็เชื่อว่าดีสุดแล้วมันก็แพงสุดก็คืออันนี้นะคะอ่ะปาชอบยังไงเนี่ยปาอธิบายสิคะว่ามันเป็นยังไงคะ
ก็คือการเปิดปิดอะไรเนี่ยมันก็ลื่นเนียนนุ่มเห็นปะมันไม่กึกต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 ึกมัน smooth ต่อเนื่องแล้วหัวเนี่ยมันก็จะปรับได้นะปรับปุ๊บปุ๊บ
อันนี้แม่ไม่รู้ปาบอก
ปรับไปปรับมาปรับเข้าปรับออกได้ปะ
คือให้มันชี้มาทางไหนได้อย่างเงี้ยเลื่อนใช่ป่ะ
มันก็มี detail และที่สำคัญคือเนี่ยพอน้ำหยดปุ๊บเป็นไงล่ะ
มันเช็ดออกได้เกลี้ยง
ไม่มีคราบ
จะบอกว่ายี่ห้ออื่นนะเอาไม่ได้ว่ามาอวยโกเฮนี่เสียตังค์ซื้อเองไม่ได้รีวิวคือโกเฮเนี่ยที่ป๊าบอกเลยคือตรงนี้เขาเรียกเซรามิกวาลใช่ป่ะมันลื่นมากไอ้ยี่ห้ออื่นที่ใช้ห้องน้ำอื่นแต่บางทีมันจะแบบกึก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 ปิดยากมันฝืดอ่ะมันจะฝืดใช่ป่ะอย่างเงี้ยมันมีหยดน้ำนะแค่ลูกเช็ดเช็ดอย่างเงี้ยมันก็ออกเลยอ่ะในขณะที่อันอื่นนะมันต้องโหสบู่อะไรมาขัด
ต้องซื้อน้ำยามาขัดด้วยอันหนึ่ง
ใช่อันนี้คือแบบว่ามันดีมากแล้วก็
แล้วฟังก์ชันการออกแบบมันดีตรงที่ว่าเราล้างมือเสร็จปุ๊บมือเปียกๆใช่ไหมเราก็เปิดตรงเนี้ยกึกกึกเล็กๆก๊อกมันไม่เลอะถ้าเปิดห้องจิ๋วเนี่ยก๊อกมันที่เปิดอยู่ข้างบน
ดีไซน์ คือที่เปิดอยู่ข้างบน
มันก็จะเลอะ
พอเราเอามือไปอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะหยดจากมือเราไปเลอะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยสุขภัณฑ์ที่เป็นอ่างล้างหน้ากับอ่างอาบน้ำเนี่ยก็ชอบในระดับที่ว่าก็สวยก็ซื้อมาก็ชอบแต่ที่ชอบใช้งานแล้วแบบเอ้ยดีมากก็คือชักโครกรุ่นนี้ค่ะชักโครกรุ่นนี้มันเป็นยี่ห้ออะไรนะ American Standard แล้วคือหมูเห็นแบบว่าไอ้ที่นั่งอ่ะมันจะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นี่คือเราตั้งใจแบบว่าเลือกรุ่นที่เป็นเหลี่ยมนี้เลยแล้วป๊าบอกว่ามันนั่งสบายบางชักโครกมันจะกลมๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ป๊าไม่ชอบแล้วมันดียังไงอ่ะป๊าอธิบาย
มันปรับสะอาดมากเลย
ใช่ใช่อันนี้มันเป็นระบบอะไรไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่ได้จ้างรีวิวนะอันนี้ซื้อมาด้วยเงินของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคืออันเนี้ยพอกดปุ๊บอะชักโครกที่บ้านเก่าอะพอกดแล้วบางทีมันไม่หมดหรือที่ตรงสตูดิโอมันต้องกดอีกทีนึงอะไรเงี้ย
หรือบางทีต้องกดแช่
หรือต้องกดแช่ถ้ากดแช่โอเคบางทีแต่อันเนี้ยตึ๊กปุ๊บมันรึดหมดทีเดียวเลยอ่ะ
สะอาดสะอ้านหมด
ใช่แล้วมันนั่งสบายมันแบบมันก็เลยป๊าเลยบอกว่าชอบชักโครกรุ่นนี้มากเลย โซนต่อไปเป็นโซนห้องนอนสิ่งที่ชอบนะคะชอบมากๆสิ่งถัดไปก็คือพื้นนั่นเองพื้นไม้อันนี้เป็นแบบว่าเรียกว่าเป็นหน้าไม้จริงนะก็คือเป็นไม้วอลนัทไม้วอลนัท
จริงๆเป็นไม้ engineering wood นี่แหละ
เป็น engineering wood แต่ว่าหน้าไม้มันจะเป็นวอลนัทจริงไม้วอลนัทจริงซึ่งไม้วอลนัทเนี่ยจริงๆเราเคยเห็นวอลนัทอเมริกันวอลนัทที่มันสีเข้มๆใช่ป่ะแต่อันเนี้ยเราก็งงว่าวอลนัทน่ะลายมันสวยแต่มันมักสีเข้มทำไมอันนี้มันสีอ่อน
อืม มันก็เหมือนไม้สักอ่ะมันมีทั้งโทนสีเข้มสีอ่อนสี
ถูกใจมาก แต่อันนี้เป็นอเมริกันวอลนัทที่ปลูกที่ยุโรปไง
อืม
แล้วมันก็จะเป็นสีนี้ซึ่งมันก็นำเข้ามาแล้วก็ตอนที่ไปที่โชว์รูมอันนี้ร้าน O2E ใช่ป่ะ เสร็จแล้วเราก็แบบเฮ้ยชอบมากไปเดินถอดรองเท้าเดินเดินเดินป๊าก็ชอบอย่างเลยแล้วก็โอ้ยนี่สวยสวยพอเขาก็บอกคุณสมบัติโน่นนี่นั่นมาแล้วก็ราคาก็เป็นลมไปรอบหนึ่งเพราะว่าแพงมาก
หงายหลังเลยแหละ
เราก็บอกป๊า forget it ลืมไปเลยไม่เอามันแพงเสร็จแล้วเราก็ไปดูไม้อย่างอื่นเพราะร้านเขาจะมีไม้หลากหลายมากหลายเกรดหลายราคาแล้วป๊าก็วนเวียนเดินกลับมาที่ห้องที่ปูโชว์รูมอันนั้นว่าโอ๊ยมันดีแล้วป๊าก็ถอดรองเท้าเดินอยู่นั่นแหละแล้วก็บอกว่ามันนุ่มเนียนอ่ะมันนุ่มเนียนอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบท้ายที่สุดนะ ก็เลยเอา <laughs> เรื่องต่อไปที่ดีเกินคาดคือเรื่องแสงค่ะแสงในห้องนี้คือทีแรกแม่ก็บ่นป๊าว่าเธอจะมีร่องมีเซาะร่องติดนู่นนี่โคมนั่นโน่นโน่นแล้วหลอดจะต้องไปเลือกนะแสงเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบอ่ะติดมาหลอดอะไรก็ได้นี่ต้องไปโชว์รูมนะไปแลมที่จูดนะแล้วก็ไปเลือกอ่ะไปนอนดูเขาจะมีห้องอ่ะแสงแบบนี้แบบนั้นกี่เคกี่เคลวินกี่อะไรไม่รู้หลายคนมาบ้านเราใช่ป่ะแล้วนึกว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบโรงแรมอ่ะคือจริงๆแล้วมันไม่ได้เหมือนโรงแรมเพราะอะไรเพราะว่าแสงเลยนะคะแสงก็จะแบ่งเป็นแบบเป็น2อย่างคือ direct light direct light คือแสงตรงๆก็คือที่ส่องมานี่ตึ๊บก็คือเป็นพวกดาวไลท์กับแสง indirect light indirect light ก็จะเป็นพวกเหมือน LED ที่มันซ่อนอยู่ตามฝ้าตามใต้เตียงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
หรือไฟส่องหินอะไรพวกนั้น
ไฟส่องหินที่แบบมันไม่ได้ส่องมาที่เราแต่มันส่องไปที่วัตถุอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะซึ่งไอเอาอันแรกก่อนคือ direct light เนี่ยไอแสงเนี่ยปกติตามบ้านทั่วไปอ่ะก็จะใช้หลอดแบบที่ไปซื้อกลมๆมาธรรมดาที่มีขายในเซเว่นก็มีอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหลอด E27 ก็จะเป็นแสงสว่างธรรมดาแต่ว่าหลอดแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหลอด GU10 มันก็คือว่าเว
แสงมันจะเป็นลำ
ลาส่องออกมามันจะเป็นลำซึ่งตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะว่ามันเป็นลำแต่ว่าเวลาที่ไปที่ร้านเนี่ยเขาจะมีเทสให้ดูว่าเห็นไหมว่าเนี่ยแสงมันจะลำอย่างนี้กับถ้าเกิด E27 มันจะสว่างจ้าไปเลย
ถ้าเบื่อแบบนี้จะดูไม่ออกต้องไปส่องกับกำแพงจะเห็นชัดว่ามันเป็นลำยังไง
มันเป็นลำ
ส่องใกล้ๆกำแพงจะเห็น
ตามโรงแรมเขาจะใช้หลอด GU10 ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเหมือนโรงแรมไง อันเนี้ยก็ดี
มันจะได้มิติดีกว่ามันจะไม่ถ้าเผื่อเป็นอียิปต์จะแสงจะเป็นแบนบ้านๆแต่ถ้าเผื่อเป็นแบบนี้มันจะดูมีมิติดูแบบรูป
แต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือหลอดมันหาซื้อยาก อ่ะต่อไปเป็น indirect light ก็คือพวกLED ต่างๆที่ไม่ใช่ไฟที่ส่องมาตรงๆเนี่ยคือมีกับไม่มีอ่ะบรรยากาศต่างกันเดี๋ยวจะปิดอันนี้คือมีใช่ไหมเปิดให้ดูอ่ะแล้วดูถ้าไม่มีจะเป็นยังไง ข้างบน
นี่เป็นอะไรคะ
บนฝ้าเห็นไหม มันก็อ้าวมันก็ ไม่สวยอ่ะแล้วพอที่พื้นปิด มันก็จะเป็นพื้นมืดๆอ่ะพื้นมืดๆที่หินโห ไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> มันก็จะมืดๆ
โคมไฟ
เนี่ยตึ๊ก นี่ขนาดว่าเราใช้ไฟ GU10 แล้วนะมันก็ยังจะดูธรรมดานี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ GU10 เป็นไฟ E27 ที่มันแบบสว่างจ้าเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบไม่ดูโรงแรมอ่ะไม่ดูมีมิติไม่ดูมีอะไรอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือที่ชอบมากก็คือ Smart Home และ Google Assistant ค่ะคืออันเนี้ยเป็นอะไรที่แม่ไฟกับป๋ามาตลอดว่าไม่เอาไม่เอาอะไรกับอีการแค่จะเปิดปิดไฟก็เดินไปจิ้มสิทำไมจะต้องมีระบบ Smart Home สั่งปิดเปิดเรื่องมากแพงก็แพงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะปรากฏว่าพอมีแล้วนี่ไม่ใช้เลยนะคือโทษทีเถอะที่มันมีเป็นแผงเยอะๆแบบเนี้ยแทบจะไม่เคยกดไม่เคยอันนี้ไม่เคยกดเลยไอ้อันนั้นยังเคยกดบ้างกดแต่จาก Smart Home แล้วก็สั่ง Google เอานะคะก็คือเราอะมีระบบ Smart Home อยู่ในมือถือเนี่ยแหละแล้วเราก็มาผูกติดกับตัว Google Assistant ซึ่งเรามีอุปกรณ์ speaker ตัวนี้เรียกว่า Google Mini Nest นะแล้วเราเวลานั้นเราก็สั่งให้เขาปิดเปิดไฟควบคุมโน่นนี่ได้คือเคยรีวิวที่ห้องน้องพิมพ์ไปแล้วแต่ว่าห้องเนี้ยก็มีเหมือนกันเดี๋ยวแม่จะบอกเขาว่าให้เปิดไฟเพราะว่าไฟมันเยอะใช่ไหมอ่ะเข้ามาอยากให้เปิดหมดเลยแล้วก็บอกว่า Hey Google turn on the light เห็นไหมเห็นไหมก็จะเปิดสว่างเลย Hey Google close bath curtain
Okay, closing the bath curtain.
ปิดแล้วปิดแล้ว ทีนี้ที่แม่บอกว่าถ้าจะปิดเป็นจุดๆก็บอกเขาได้เช่น Hey Google turn off living lamp ก็ปิดไปอะไรอย่างนี้นะเราก็บอกเขาบอกเป็นจุดๆได้อะไรได้ อ่ะสิ่งสุดท้ายที่ดีเกินคาดอีกอย่างก็คือว่าโต๊ะทำงานหัวเตียงนี่ค่ะโต๊ะทำงานหัวเตียงเนี่ยเป็นอะไรที่แม่บอกว่าไม่เอาไม่มีมันเกินความจำเป็นมันไม่มีความจำเป็นมันเปลืองตังค์ห้องทำงานก็อยู่ตรงนี้เองอ่ะก็นั่งทำงานห้องทำงานสิห้องนอนก็คือมานอนสิจะมีทำไมป้าบอกว่าเอ้ยก็เนี่ยได้เหมือนตามโรงแรมแบบว่าพวกหรูๆแบบศรีพันวานี่ป้าเลียนแบบจากศรีพันวาเลยนะเขามีอะไรเงี้ยบอกก็นั่นไปโรงแรมอะเข้าใจได้ว่าไปโรงแรมนั่งทำงานอะไรเงี้ยแต่นี่เรามีห้องทำงานไงปรากฏว่าพอมีแล้วตั้งแต่ย้ายมาได้ใช้บ่อยมากอันนี้คือที่ป๋าใช่ไหมคือป๋าใช้บ่อยมากเพราะอะไรรู้ไหมบางทีดึกๆแล้วแม่ก็ง่วงไงง่วงแล้วก็อยากมานอนแล้วอะป๋าก็เลยแบบป๋างั้นก็เข้าห้องนอนกันอย่างเงี้ยก็จะได้มาพร้อมกันแล้วก็แอร์ก็จะได้ใช้ตัวเดียว <laughs> ห้องนู้นก็ปิดแอร์ไปใช่ไหมแล้วป๊าแล้วก็จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วป๊าก็อยู่ตรงนี้นั่งทำงานไปแม่ก็นอนกลนกลนกลป๊าจะได้ไม่เหงา <laughs> ก็ จริงๆแล้วก็คือวันนี้ก็คือจะพูดเฉพาะสิ่งที่ดีเกินคาดที่เราชอบนะ แต่ยังไม่ได้รีวิวเต็มรูปแบบ เพราะว่าป๊าบอกว่ายังไม่รีวิว เพราะว่ามันจะมีแบบว่าบางอย่างที่ยังไม่ complete เนาะ บางอย่างยังไม่ครบ ของบางอย่างสั่งไปแล้วยังไม่มาหรืออะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวพอมันครบทุกสิ่งอย่างแล้ว ระบบครบหมดแล้ว แล้วจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย